ดอเด็กพอพานนะคะดอเด็กพอพานหนึ่งนะคะดอเด็กพอพานหนึ่งค่ะตัวที่ดาใส่อยู่นะคะราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะเป็นงานสี two-tone ค่ะนะคะงาน two-tone เนี่ยเขาจะทำยากนิดนึงนะคะเพราะว่าสีเขาเนี่ยจะต้องแบบว่าผสมตัวได้อะค่ะสีตั้งแต่แรกแล้วก็ต้องวางสีให้มันเอ่อเข้ากันนะคะซึ่งในส่วนของตัวที่เราออกแบบมาเนี่ยสีเนี้ยคือสีที่ใส่ง่ายแล้วก็ขายดีมากๆนะคะใส่ง่ายแล้วก็ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะตัวที่ดาถืออยู่กับตัวที่ดาใส่อยู่คือรุ่นเดียวกันนะคะทรงเสื้อนะคะจะเป็นคอกลมปะเป็นทรงคอกลมนะคะแล้วก็นี่ตรงคอนะคะเขาจะมีแบบว่าดอกไม้แบบนี้เลยค่ะนะคะดอกไม้แบบว่าเป็น เอ่อ เกสรน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะนี่นะคะติดตรงที่คอนะคะแล้วก็ตัวแขนนะคะก็จะเป็นทรงแขนกระบอกแบบนี้ค่ะนะคะเป็นทรงแขนกระบอกแบบนี้นะคะตัวนี้ค่ะเขาจะมีสีนะคะก็คือสีครีมสีโอรสแล้วก็สีเทาค่ะในตัวมีทั้งหมดสามสีเลยค่ะนะคะตัวนี้มีทั้งหมดสามสีในตัวนะคะสัญญากับลูกค้าเอาไว้นะคะก่อนก่อนสงกรานต์ว่าเออเดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะตัวนี้นะคะสวยมากๆนะคะสีสวยนะคะดอเด็กพอพานหนึ่งค่ะ เวลาที่ดานั่งหรือว่าทำอะไรอยู่นะคะก็จะไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะคะเพราะว่าเราทำแฉกเพื่อที่จะไม่ให้อึดอัดนะคะเวลาที่ลูกค้าใส่เสื้อลูกไม้รุ่นของเรานะคะไปทำบุญนะคะไปงานมงคลอะไรต่างๆนะคะก็จะรู้สึกไม่อึดอัดเลยนะคะรุ่นนี้ถามว่าใส่ไปงานมงคลได้ไหมได้นะคะเขาจะเป็นสีออกแบบหวานๆโทนโอรสครีมอะไรแบบนี้นะคะเขาจะเป็นสีหวานๆโทนโอรสครีมค่ะตัวที่ดาถืออยู่เลยนะคะดอเด็กพอพานหนึ่งค่ะราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ detail เสื้อคือสวยมากๆนะคะเป็นลายดอกไม้ที่มีเกสรตรงกลางแบบนี้นะคะเป็นลายดอกไม้ที่มีเกสรตรงกลางนะคะลายไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปค่ะงานสวยมากๆนะคะแล้วก็ตรงคอเนี่ยเขาก็จะมีการติดดอกไม้แบบนี้นะคะให้มีความแบบว่าน่ารักน่ารักนะคะสำหรับงานรุ่นนี้เนี่ยให้คะแนนสิบเต็มสิบเลยค่ะ ให้คะแนนสิบเต็มสิบเลยนะคะวันนี้